ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้งานหนักงานเยอะแบกรับภาระแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะเหนื่อยและหนัก แต่คุณจะมีโชคนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องการเงินนะคะ วันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น การงานมั่นคงมากขึ้นนะคะ คุณกำลังคิดเรื่องเอกสารสัญญาสัญญาใครมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญาสัญญาการเงินหรือคดีความ คุณจะผ่านไปได้นะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ จะมีเงินก้อนเข้ามาหลายๆคนกำลังคิดถึงครอบครัว อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ อยากจะให้ครอบครัวมั่นคงนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องงานคิดเรื่องบ้าน รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังปัญหาเอกสารต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเอกสารทางราชการนะคะ อาจจะมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหงุดหงิดใจนะคะ แต่จะมีคนเอาโชคมาลาภมาให้นะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภจากเด็กนะคะ เด็กให้โชคนะคะ ช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านนะคะ เลขท้ายบัตรประชาชน แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชค สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ